สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านได้เจ้าตัวนี้มาตัวนี้ก็คือ timer นะครับที่ใช้เปิดปิดไฟแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ เปิดปิดมอเตอร์ หรือจะเปิดปิดไฟแสงสว่างที่เป็นตอนการทำงานก็คือเกี่ยวกับระบบตั้งเวลานะฮะเป็นตัวตั้งเวลาเปิดปิด ซึ่งเจ้า timer ตัวนี้มีอาการเสียไอ้เจ้า timer ตัวนี้ก็ปลดระวางแล้วนะลุงสันก็เลยเห็นพี่ๆท่านรื้อมาเลยขอ คิดว่าน่าจะเอามาทำคลิปให้เป็นประโยชน์ด้วยดูสภาพนะครับน่าจะใช้งานมานานพอสมควรสีเหลืองหมดเลยนะฮะเหลืองนี่ไม่ใช่ มาแบบนี้นะเป็นสีเหลืองที่น่าจะโดนโดนแดดแล้วก็ ด้วยอายุการใช้งานนะครับแต่พี่ท่านบอกว่าเสียลุงสันก็เลยถือโอกาสว่าเอ้ยถ้ามันเสียเนี่ยผมขอเอาไปลองทดสอบนะครับนำเอามาเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมาบอกพี่ๆเพื่อนนะครับที่ ไม่รู้ว่าอาการเสียของเจ้า timer ตัวนี้เสียเพราะอะไรสังเกตได้เลยว่าอาจจะเปิดไม่ติดเจ้า timer ตัวนี้ก็เปิดก็คือนะฮะตัวนี้ลุงสันแงะไปแล้วก็จะมีล็อกนะครับล็อกอยู่ด้านนี้ให้เรากดนะฮะกดด้านล็อกล็อกตรงนี้ออกแล้วเดี๋ยวลุงสันจะบอกว่าอาการเสียของ timer ตัวนี้เสียเพราะอะไรนะครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่าหน้า contact ที่จะไม่มีนะฮะตัวเลขขึ้นเพราะว่าเสีย นะครับแต่สามารถซ่อมได้ไหมแล้วสามารถกลับมาใช้งานได้ไหมเพราะว่าตอนที่ลุงสันแกะออกมาตอนแรกเนี่ยแกะออกมาปุ๊บด้านในเนี่ยยังคงสดใสอยู่เพียงแต่ไม่มีอยู่เพียงสิ่งเดียวก็คือ แกะออกมาดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวลุงสันจะซูมนะครับเข้ามาใกล้ๆ ตัวนี้นะฮะพี่ๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็น นะครับเขาจะมี อ่าตัวเนี้ยเป็นเหมือนกับคล้ายๆเขี้ยวนะฮะเขี้ยวสองตัวที่ประกบกัน ส่วนเจ้าเขี้ยวตัวเนี้ยเป็นเขี้ยวของอะไรสักอย่างหนึ่งที่ลุงสันมาแกะดูแล้วก็คิดว่านะฮะรูปลักษณะเขาเหมือนแบตเตอรี่นะครับเป็นรูปทรงเหมือนถ่าน ดู คือกล้องสันเองก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้แหละที่เป็นแบตเตอรี่ของนาฬิกาเราลองมาใส่กันดูนะครับตอนนี้หน้า contact ของ timer ตัวนี้ไม่มีไม่มีเลขขึ้นนะครับเดี๋ยวลุงสันจะลองเอา ถ่าน นาฬิกาตัวนี้ใส่เข้าไปดูนะฮะใส่ให้ตรงขั้วนะครับขั้วบวก ขั้วบวกก็คือด้านนี้นะครับ ด้านด้านเรียบๆเป็นขั้วบวก ด้านนูนๆขั้วลบ ก็ลองใส่ลงไปดูนะครับ ลองดูก่อน <laughs> ตาก็มองไม่ค่อยเห็น โอเคใช่นะครับ บวก บวกลบลองใส่เข้าไปดู ถ้าหากว่าใช้งานได้ลุงแสงก็จะไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ที่จะประยุกต์จากมอเตอร์นะครับเพื่อมาผลิตผลิตไฟฟ้า โอเคนะใส่ถ่านลงไปแล้วลองมาพลิก หน้า contact กลับขึ้นมาดู เห็นไหมครับสังเกตเห็นไหม นี่นะฮะ เห็นไหมครับจะมีตัวเลขขึ้นแล้ว นี่แหละครับที่ลุงสันบอกว่าอาการเสียของเจ้า timer ตัวเนี้ยน่าจะเกิดจากถ่านหมดนะครับเสียเพราะถ่าน จึงคิดว่า timer ตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะฮะ พี่ท่านก็เลยปลด ระวางปลดประจำการหรือเรียกง่ายๆเลยว่ามันเสียนั่นแหละ <laughs> นะฮะ ตัวตั้งเขาก็จะมีปุ่มกดตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการตั้งเวลาแล้วก็จะมีการเซตค่าต่างๆนะฮะเดี๋ยวลุงสันลองกดดูสิไม่รู้กดลงกดลงหรือเปล่านะ ตัวกดตัวนี้ก็จะเป็น ง่ายๆว่าเป็นตัว reset ถ้าไม่ได้ยังไงลุงสันก็จะต้องไปแกะด้านในดู <coughs> แต่ด้านนะครับด้านเวลาด้านอะไรเนี่ย นะครับช่วง การทำงานของ ระบบ auto หรืออะไรเนี่ยเขาให้กดค้างนะฮะ ให้กดค้าง เพื่อที่จะทำการเซต ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อไฟเข้าไปนะระบบการทำงานของเขาก็ยังคงไม่ได้ทำอะไรนะแต่ คิดเลยนะฮะว่าอาการเสียของเจ้า timer ตัวเนี้ยนะครับเสียจากแบตเตอรี่จริงๆนะครับเพราะว่าแบตพอใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วหน้า contact ก็จะมีไฟโชว์อามีตัวเลขโชว์ขึ้นมานะฮะ พี่ๆเพื่อนๆบางท่านหรือ บางคนที่ไม่รู้นะครับอาจจะคิดว่าเสียแล้ว นะฮะก็ลองเอาเทคนิคของลุงสันลองไปประยุกต์ทำกันดูนะครับว่าเจ้า timer ตัวเนี้ย เสียหรือยังนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าลุงสันก็คงจะนำเอา timer ตัวนี้ไปติดตั้ง เข้าไปเป็นระบบเปิดไฟนะฮะที่ใช้ภายในบ้านและจ่ายออกมาจากเครื่องสำรองไฟนะครับ ยู พี เอส ด้วยนะฮะแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับในระบบโซลาร์เซลล์เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะลองมาเซตกันดูนะครับว่า เจ้าตัวนี้เขาเซตได้ไหมนะครับถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะที่ออกแล้วไปทำความสะอาดไหนถอดมาทำความสะอาดแล้วก็ถือโอกาสทำความสะอาดหน้าสัมผัสไปด้วยเลยทีเดียวนะครับจะมีคราบดำๆแบบนี้ก็เอายางลบๆนะครับ ลบที่หน้าสัมผัสตัวนี้ เหมือนกับที่เราลบแรมของคอมพิวเตอร์นะฮะเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขามีคราบดำๆเนี่ยเกาะอยู่ ก็ใช้ยางลบค่อยๆถู เดี๋ยวมาดูกันที่ว่าหลังจากที่ประกอบกลับไปแล้วเนี่ย จะสามารถนะฮะ เซตเซตค่าได้ไหมนะครับเพราะว่าลุงสันคิดเลยว่าไม่เสียหรอกนะครับเพียงแค่ว่าถ่านหมด นะฮะแล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานพอสมควรนะครับ จึงทำให้อ่าไอ้เจ้าระบบตัวนี้ ปลดระวาง มาประกอบกลับกันเลย ก็ใส่ไปนะถอดมายังไงคือเขาจะมีเบ้าให้อยู่แล้วล่ะนะฮะถอดออกมาดูได้เลย นะฮะ คือแบบอาจจะมีพี่ๆหรือบางท่านนะครับที่ไม่รู้ ก็ลองทำตามลุงสันนะทำแบบที่ลุงสันทำก็ได้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อย ตัวนี้ก็กดเป็นปกติ โอเค มาเสียบ นี่เข้าไป ตัวนี้ก็เป็นสล็อตเสียบ มาเอาถ่านใส่ โอเคนะฮะ มานะฮะลองดูอีกทีหนึ่ง <coughs> เมื่อกี้นี้ที่ไม่ติดเพราะว่า <laughs> เจ้าตัวนี้แผงตัวนี้ลุงสันไปใช้น้ำเช็ดแล้วมันชื้นนะครับมาดูที่หน้าคอนแทค นะฮะ ติดขึ้นมาแล้วหน้าคอนแทคนะครับ โอเค ไปทำความสะอาดมาก็โอเคสักนิดนึงนะฮะถึงจะไม่สวยงาม แต่การตาเหมือนของใหม่นะครับเพราะของใหม่ก็สีขาว <coughs> มาเดี๋ยวลองลองจิ้มนะลองเซตกันดู โอเคนะฮะเซตเป็นเลขศูนย์ละ เห็นไหมครับ อันนี้ manual นะครับ auto off ได้แล้วนะฮะเป็นปกติเห็นไหมครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้ามาลองกันดูนะครับว่าลุงสันจะนำเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาทำการ ติดตั้งลงไปในชุดระบบโซลาร์เซลล์ใช้งานได้ไหม ลองดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีและคิดว่าของเสีย
ก่อนจะไปซื้อใหม่
ทำแบบลุงสันดูนะครับอ่าสำหรับถ่าน อ่าถ่านตัวนี้ก็จะเป็นถ่าน ที่ลุงสันซื้อมาทุกอย่างยี่สิบนะครับเพื่อนๆไปหาดูได้นะครับตามร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับแผงที่ลุงสันซื้อมาเป็นแผงใหญ่นะฮะจะเปรียบเทียบแผงตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็นแผงเดียวกันแบบนี้เลยนะฮะเป็นแผงเดียวกันแบบนี้เลยแต่เขาจะมีฐานก็เล็กๆๆเรียงกันมานะครับเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวลงมาอันนี้ลุงสันซื้อมาใส่คอมพิวเตอร์นะครับ ตามร้านขายของทุกอย่างยี่สิบนะครับเสียแค่เพียง ถ่านนะครับ ถ่านหมดนะเปลี่ยนถ่านก็กลับมาใช้งานได้นะการตั้งค่าการเซตอะไรเนี่ย นะครับก็ใช้ได้ นะฮะตอนนี้เขาตั้งเป็นเวลาอยู่เรามาเซตตัวนี้กลับคืนนะฮะแล้วก็มาตั้งเป็น auto นะฮะ เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็น manual นะฮะ อ่ะไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า ตัวนี้เป็น manual นะครับกดอีกทีนึงเป็น auto นะครับแล้วก็มาเป็นสุดท้าย off เห็นไหมฮะส่วนตัวตั้งเวลาเนี่ยก็ค่อยมาทำกันอีกทีหนึ่งนะฮะตั้งเวลากันยังไง นะครับ ใช้งานได้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้ว ลุงสันก็ต้องขอนะครับจากลากันไปพบและเจอเจอกับลุงสันทำไปตามประสาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีนะครับ